เบาๆ
แต่เบา
โอ้ย รอคนเข้ามาเราบอก มายืนตดเลยเมื่อกี้นี่ใครอ่ะ
หืม
ไอคนนั้นน่ะเหรอ
ใช่ ใช่ใช่
เจอแต่คนดีๆทั้งนั้นเลย
อะไรครับผม ผม อะไร ใคร
คนที่เขารู้
ใส่แว่นเหรอ
เออใช่ใส่แว่น
มาเอาอะไร
ไม่รู้
ไม่เป็นไรแต่ว่าพวกนั้นอยู่ โอ้ยเจอแต่คนดีๆ
เอาตรงนั้นให้เสร็จเรียบร้อยของเราตรงนั้นข้างนอกคนเยอะแล้วพอ
ไอ้แป๊บไอ้แจ๊ดไปมันก็ต้อง
มาป่วนเหรอ ไม่ใช่สติไม่ดีหรอก
สวัสดีค่ะ
ป่วนอ่ะเนี่ยตัวเนี้ย
ตัวจริงไหมตัวปลอม เดี๋ยวไปตีกันเธอแกบอกเลยอย่าไปใช้ความรุนแรงน่ากลัว
ไม่ ไม่ได้มีไม่มีแล้ว
ลงไปแล้วลงไปแล้ว
โยกเอง ไม้แขวนนั้นเท่าไหร่
ป้าจอยป้าจอยอย่าไปยุ่ง
ฮะ บอกว่าอย่าใช้อารมณ์ไม่ชอบ
เขาลงไปแล้วลงไป
แค่นี้ก็ประสาทพังจะแย่อยู่แล้ว
ตี เขาลงไปแล้วลงไปหมดแล้ว
นี่จิ๋มไม่มา
ไม่พี่โชคเป็นคนถามอยู่ พี่โชคนำลงไปแล้ว
อืมนะ
พี่โชคนำลงไปแล้ว
พี่โชติพาลงไปเหรอ
เออเอาลงไปแล้ว
ไอเนี้ยต้องมีออเดอร์ไอเนี้ยต้องมีออเดอร์จ้ะ
ไม่ท่านก็ต้องเรียกรปภเปล่า
มันหล่อเกินไปแบบเนี้ยต้องมาบ่อยๆครับ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ฮะ
เซอร์ไพรส์มาก เขามาดึกอะตลาดนะ
อะค่ะทุกคน เราจะได้พูดกันรอบเดียวเนาะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ร้านปิด 3 ทุ่มค่ะ วันนี้มาอุดหนุนร้านเสื้อแล้วเสียดายไม่ได้เจอ พันกว่าเรื่องจริง ฮะ
ใน TikTok เหรอ
ใช่
แล้วเริ่มยัง
เริ่มแล้วถึงบอกว่าโวยวายอะไรกันข้างนอก
ลงไปกันอยู่ไม่พึ่งผสมไม่พึ่งผสมมาคันหัวเลยกู
ฮะ มีอีกแล้วเหรอ ประสาทจะพังวันวันหนึ่ง <sighs> ระวังคำไม่ดีนะเดี๋ยวบิน มีอะไรครับมีคนแปลกๆขึ้นมาที่ร้านเยอะเลย ทำไมจับได้แล้วนะคะ เดี๋ยวรอพี่แจ๊ดเดินเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราจะพูดทีเดียว <coughs> เพราะว่านักข่าวโทรมาเยอะพอสมควร นะคะ
ไม่จริง
พี่แจ๊ดอยู่ไหน
หา
แล้วพี่แจ๊ดอยู่ไหน ฮะ
ให้เรียกเลยไหม
เรียกเข้ามาสิมันไปไหนอ่ะ
อยู่นู่นเลย ไลฟ์แล้วเหรอ
ใช่ค่ะ ใครที่ไม่ใช่เพื่อนไม่ต้องส่งวิดีโอมานะคะเพราะว่าจะขออนุญาต พูดนิดหน่อยพอ ทุกอย่างจะผ่านไปได้ หนึ่งวันพันเรื่องจริงๆอ่ะพี่แจ๊ดมาแล้ว น่าจะโอเคแล้วแหละ กล้องตั้ง นั่ง
อะไรอยู่นี่เลย
เอาเดี๋ยวคนไม่เห็นกระเป๋าถุงผ้า
มันนั่งมันไม่เห็น เดี๋ยวพูดก่อนเลยถุงผ้านะฮะมี3สีนะฮะ JBK Store นะครับสยามสแควร์ซอย3ชั้น2นะครับข้างล่างเป็นร้านสูตรเดินอ้อมข้างหลังร้านนะครับมี3สีนะฮะเดี๋ยวก่อนจะ คุยกันนะฮะ กระเป๋ามี3สีนะมีสีเหลืองนะอันนี้จะหมดแล้ว เหลืองสกินดำแล้วก็
โอ้ย
นี่ฮะ
ใดๆคือ
นี่ฮะสีดำ3สี แล้วก็ตัวนี้จะหมดแล้วนะครับตัวที่ผมใส่
เจอคนแปลกๆเยอะครับ ใช่ เอาไม่มานั่งเหรอ
ไม่นั่งเดี๋ยวมันเห็นแค่ครึ่งหน้า
อ๋อ ทุกคนเลยมาถามราคาทุกคน tie-in เขา tie-in
ใช่ใช่ tie-in ตลอด
ก็ วันนี้ที่จะมาไลฟ์ก็ตามข่าว ที่เราได้ดูกันแล้วอะเนาะแต่ว่าจังยังไม่รู้รายละเอียดอะไรมากเลยเพราะว่า เราก็ยังไม่รู้ว่าอันไหนเราพูดได้หรือว่าอันไหนเราพูดไม่ได้เพราะว่านักข่าวทุกๆท่านก็คือเราเข้าใจว่าแบบเขาก็อยากจะติดตามข่าวหรือติดตามงานของเขาอะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ยจังก็พูดอะไรมากยังไม่ได้เพราะว่าจังยังไม่ได้รับข้อมูลอะไรที่แบบอันนี้พูดได้นะอันนี้พูดยังไม่ได้อะไรเงี้ย หลังจากเหตุการณ์ครั้งที่แล้วจังก็ นั่นแหละก็อ่ะสุดท้ายเอาง่ายๆเลยดีกว่าเนาะ คือไม่ต้องไปนั่งย้อนพูดอะไรเยอะก็มีทีม สืบนครบาล ก็อยากจะมาขอบคุณ ผู้การจ๋อ
อ่า
ท่านผู้การจ๋อทีมสารวัตรแจ๊ะ
อ่า
แล้วก็ทีมสืบนครบาลทุกท่าน
ครับ
เพราะว่า คือเราก็พยายามให้ข้อมูลกับเขาแล้วเราก็ไม่คิดว่าเขาอ่ะจะแบบ ทำในส่วนนี้ให้
ขอบคุณที่ยื่นมือมาช่วยแล้วกันขอบคุณมาก
แล้วจังก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะไรเงี้ย
ขอบคุณครับ
แต่ว่าแบบจังรู้สึกว่าแบบ มันก็สุดแล้วในความเป็นแบบความอดทนของเราอะไรเงี้ยแล้วเราพอเราโดนอะไรที่แบบทิ่มแทงแม้ทั้งคำพูดหรือแค่ตัวอักษรอะเราก็ รู้สึกสะเทือนใจแล้วก็ในความที่ ความปลอดภัยของตัวเองและครอบครัว ถึงมันจะเป็นแค่คำพูดเราแต่พอเราโดนแล้วเราโดนกับตัวเองแล้วเรารู้สึกว่า มันแย่พอสมควร เสียงไม่มี เสียงไม่มีหรอ จะได้ขยับเข้ามาใกล้ๆแล้วก็พอ คือเราก็ได้คุยกับทีมนิดหน่อยไม่ได้เยอะเลยทีมพี่เขาก็แค่บอกว่า ให้แจงอยู่นิ่งๆให้เขาทำงาน แล้วเราก็ไม่คิดว่าแบบ เขาจะทำได้เร็วแล้วก็ดีขนาดนี้ด้วยความที่แบบผู้การจ๋อเขาแบบส่งมาทั้งทีม
ขอบก็ผมว่าก็
เราก็เลยไม่รู้จะพูดยังไงอะไรเงี้ย
ขอบคุณที่ยื่นมือมา ขอบคุณที่ ขอบคุณจริงๆจากใจที่ยื่นมือมาช่วยขอบคุณจากใจที่ยื่นมือมาช่วยมัน
มันอธิบายไม่ถูกจริงๆเราก็เลยไม่รู้ว่าอะไรเราก็เลยอยากจะบอกว่าแบบเราขอบคุณผู้การจ๋อ ขอบคุณทีมสืบนครบาลขอบคุณทีมสารวัตรแจ๊ะขอบคุณทีมงานทุกท่าน ที่ช่วย ครั้งนี้ถึงมันจะแบบทุกคนก็จะพูดแบบจะพูดแค่ว่าเดี๋ยวออกมาก็นู่นนี่นั่นอีกแต่คือเอาปัจจุบันดีกว่าเพราะว่าปัจจุบันอะ คนผิดต้องได้รับโทษ
ก็อย่างบอกก็เราใช้คำนี้แล้วกัน เราไม่ได้ใช้ความเป็น
ดาราคนมีชื่อเสียง
คน ผม บอกตรงผมไปแจ้งความปกติ
ทุกอย่างเราทำเองหมด
หมดเลยผมไม่เคยไปทำเส้นสายเพราะว่าผมไม่อยาก
เพราะเราไม่มีใคร
เรื่องมันปัญหาของผมอะมันไม่ใช่ปัญหาของคนอื่นผมเลยไม่อยากลงโซเชียล ไม่อยากไปตอบโต้นู่นนี่นะใคร เพราะมันมีอะไรหลายๆอย่างที่ มันมีผลกระทบกับผม
อืม
ผมต้องทำงานผมต้องหาเงินนู่นนี่นั่น ผมต้องระวังตัว อย่าให้มีอะไรเสียหายกับครอบครัวหรือนู่นนี่นั่นอะไรมันหลายๆอย่างแต่ก็ ผมขอขอบคุณ เราไม่ได้ไปบอกให้เขาช่วยเลยนะแต่เขายื่นมือมาช่วยเราจริงๆทีมพี่จ๋อพี่แจ๊ะแล้วก็ทีมของเขาทุกคนเนี่ย
ใช่ ใช่ แล้ววันนี้แบบ
เขาเสนอตัวมาช่วยเราจริงๆจากใจ จริงๆ
ก็วันนี้เราก็เลยอยากจะแบบสิ่งเราไม่รู้หรอกว่าตอนนี้เราจะพูดอะไรได้มากน้อยหรืออันไหนได้ไม่ได้แต่ในรูปคดีก็คงจะปล่อยให้เป็นตามระบบแต่ทีเนี้ยเราแค่อยากจะขอบคุณ
นั่นแหละขอบคุณทีมนี้
ผู้การจ๋อขอบคุณมาก
ขอบคุณพี่แจ๊ด้วยขอบคุณมากๆจากใจขอบคุณมาก
ใช่ เพราะเวลามันอึดอัดอะทุกคนอย่างวันนี้แบบพอเราได้รับข่าวมาอะไรเงี้ย น้ำตาจังคือแบบไหลแบบ คือมันอึดอัดอะ เราอยู่อย่างเงี้ยมาประมาณแบบเกือบปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก่อนหน้านี้อีกมันแบบมันถาโถมอะพอวันนี้มันแบบ พอเห็นอะไรเงี้ยมันโล่งอะ
ไม่ บางคนก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมเราถึง สิ่งที่ผมสองคนกลัวเนี่ยมัน ผมกลัวเรื่องเดียว หนึ่งกลัวเรื่องงาน ผมกระทบเรื่องงาน ไอ้อย่างผมถ้าผมอยากจะตอบโต้ผมอยากพูดอะไรหยาบๆออกไปผมจะเป็นตัวของผมที่สุดๆออกไปมันไม่คุ้ม
อืม
มันไม่คุ้มผมจะพาคนอื่นเขาเสียหายด้วยเพราะบางทีผมสะพายเป้มาผมแบก ความหวังของพ่อแม่ความหวังของงานความหวังของอะไรหลายๆอย่าง ผมไม่สามารถเป็นแบบที่ ใครจะเป็นได้ เท่านั้นเองมันมีผลกระทบกับปากท้องของครอบครัวทั้งหมด ผมเลยทำอะไรไม่ได้ นั่นแหละ
อืม
มันก็ได้แค่นี้จริง
อืม
ๆมันได้แค่นี้จริงๆแต่ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอบคุณจากใจขอบคุณใครที่ให้กำลังใจ ขอบคุณใครหลายๆคนนะครับขอบคุณมากๆที่ผมไม่ออกมาเนี่ยเหตุผลที่ผมอยากจะพูดคือเรื่องนี้
อืม
ผมไม่สามารถทำอะไรแบบที่คนอื่นทำได้เพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับปากเกี่ยวกับท้องผมด้วยบางคนคิดว่าเอ้ยทำไมไม่ไปสู้มาทำไมไปสู้ไม่นู่นนี่เนี่ย
อืม
ถ้าผมสู้อ่ะ ผมทำงานเกี่ยวกับภาพลักษณ์อ่ะแต่ผมก็เป็นตัวผมเองเนี่ยแหละนะ แต่ผมทำงานเกี่ยวกับภาพลักษณ์ผมก็ไม่ได้เฟกอะไรนะ คนอื่นเขาจะเสียไปด้วย
อ่า อืม
เพราะว่าความบันดาลโทสะมันจะทำให้
ทุกอย่างมันพัง
เราตัดสินใจมันจะพังหมดเลย แค่นั้นเองแต่ขอบคุณ มากๆขอบคุณมากๆจริงๆมัน
อืม
หลายอย่างบางเรื่องผมไม่สามารถตัดสินใจได้เพราะ
อืม
บางทีมันเป็นเรื่องของพี่แจง
อืม
บางทีผมอยากออกตัวแทนพี่แจง
ไม่เราก็แบบเราก็ห่วงอะ
พี่แจงก็จะห้าม ใช่ก็อย่างบอกอ่ะ
เอาจริงๆมันแบบมันสุดๆอะทุกคนเข้าใจไหมมันแต่มันพูดออกมาเป็นคำพูดไม่ได้ไง แค่นั้นแหละ เฮ้ยพูดทำไมเนี่ย
ก็วันนี้ก็มัน จบแล้วหรืออาจจะไม่จบผมไม่รู้
ไม่จะมันก็คงไม่มันก็คงต้องเป็นไปตามอนาคตหรือไปตามรูปแบบของมันแต่แค่ว่า วันนี้มันก็โล่งโล่งแบบ คือคนมันโดนตอดอยู่ตลอดอะมันแบบมันก็ไม่ไหวไง
ไม่ก็ตามนี้ผมว่า
ใช่
เอาอย่างนี้แล้วกัน
คือเราไม่ได้เป็นคนรังแกพี่น้องอะแต่แค่เราก็
ไม่ ก็จะบอก ไงก็เราก็จะพูดคำนี้เสมอ ให้มันเป็นไปในธรรมชาติของมันทุกอย่างให้
อืม
ฟ้ามันลิขิตเพราะเราไม่เคย ทำร้ายใคร แต่ถ้าใครทำร้ายเราเราก็จะไม่ยอม
อืม
ขอให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามนี้แล้วกันก็ขอให้บอกว่าผมสองคนผัวเมียเนี่ย ผมไม่เคยทำร้ายครอบครัวเลยแม้แต่นิดเดียว ผมไม่เคยรังแกครอบครัวเลยแม้แต่นิดเดียวผมไม่ได้พูดอ้างอิงหรืออะไรนะอันนี้ผมพูดด้วยความสัตย์จริงของผมสองคนผัวเมีย ผมทำงาน ผมหาเงิน พิสูจน์ตัวเองให้ครอบครัวเลี้ยงดูครอบครัวทุกๆคน ใครดีก็ต้องได้สิ่งที่ดีไปใครไม่ดีก็ต้องได้สิ่งที่ไม่ดีไป มันแค่นั้นเอง ไม่ได้พูดเอาดีเข้าตัวหรือพูดเอาอะไรก็แล้วแต่
ใช่
ไม่ได้ว่าทุกอย่างมันในนี่แล้วต้องมานั่งพูดโชว์ว่านู่นนี่นั่นว่าข้าชนะผมไม่เคยอยากจะชนะใครนะ ผมสองคนผัวเมียผมไม่อยากชนะใครผมอยากชนะตัวผมเองผมไม่เคยอยากชนะใครเลย ไม่เลยแม้แต่นิดเดียวแต่ก็ว่า ขอบคุณแล้วกันเพราะพี่แจงเขาเครียดมัน มาก แต่สุดท้ายมันอาจจะเป็นจุดอ่อนที่ ของพี่แจงอะไรเงี้ยแต่แค่ว่า
ไม่คือพอเราดีเราก็อยากให้ทุกคนในครอบครัวเราเจริญรุ่งเรืองเรา
ไม่ เลิกพูด
support ไง
แล้วพูดถึงเรื่องนั้นไปแล้วก็ว่า
แต่ว่าไม่จะไม่ได้หมายถึงว่าเราจะแบบพูดไอ้ความดีเข้าตัวแต่แค่อยากจะบอกว่าแม้กระทั่งการที่เราจะแจ้งจับใครสักคนอ่ะมันก็ต้องเจ็บเพราะว่าคนคนนั้นมันก็ต้องเป็นหนึ่งในครอบครัวแต่ในวันที่เราโดนทำร้ายหลายๆอย่างเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราก็ต้องมา
ผม
protect ตัวเองแต่ในความที่เรามีครอบครัวของตัวเราเองแล้วอ่ะ คือคนที่สำคัญที่สุดสามีลูก เพราะฉะนั้นอ่ะ กลุ่มแรกที่เราจะต้องนึกถึงคือครอบครัวของเราเอง ก่อน แล้ววันเนี้ยที่ร้องไห้คือแบบเหมือนแบบจังทำให้ทุกอย่างแบบในครอบครัวมันแบบ <laughs> มันเกิดแบบเนี้ยมันก็ไม่ดีไงนึกออกไหมแบบ ผัวก็ต้องมาเสียชื่อเสียงลูกก็ต้องมานั่งแบบอายคนอื่นอะไรเงี้ย
ไม่แต่ถ้าเอาจริงชีวิต
แต่ตอนนี้มันจบแล้วเราก็
มัน
โอเคแล้วแหละ
ก็ไม่รู้ว่าจะจบหรือเปล่า แต่ว่าอันเนี้ยมันก็ไปตามนี้นะแต่แค่ว่าเราไม่รู้จะจบหรือเปล่า จบหรือเปล่าไม่รู้
ก็ให้มันเป็นไปตาม
แต่ความเป็นสัญชาตญาณและสันดานของมนุษย์เนี่ย ไม่มีใครชอบมา ให้ใครมาทำอะไรกับคนที่เรารักหรอก แต่คนบางคนมันอาจจะไม่ได้รู้สึกรักใครก็เลยไม่ได้สนใจอะไรใครก็อีกเรื่องหนึ่งมนุษย์มันมีหลายแบบ แค่นั้นเองผมสองคนผมเมียเนี่ยผมแค่ทำมาหากิน ถ้าผมอยากจะพูดจาให้ตัวเองดูดีนะฟังผมย้ำอีกทีนะ ถ้าผมจะเล่านิทานพูดจาให้ตัวเองดูดี ป่านนี้ผมได้ดีไปกว่านี้เยอะแล้ว ผมพูดเลยจากใจนะ ผมไปได้ดีกว่านี้เยอะแล้ว ถ้าผมตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จเป็นเนี่ยผมดีไปกว่านี้เยอะแล้วพูดดีเอาดีเข้าตัว ผมดีแบบนี้เยอะแล้วแล้วใครที่มารังแกผม แล้วผม เลือกที่จะตอบโต้ ป่านนี้มันไปได้ไกลกว่านี้แล้วทุกอย่างมันไปได้ไกลหมดอะมันอยู่ที่ ผมต้องเงียบ ผม
อดทนจริงๆแบบอดทนมาแบบอดทนเก็บความรู้สึกแบบทุกๆอย่างอะไรเงี้ยจนกลายเป็นแบบมันเก็บกดไปแล้วอะไรเงี้ยแต่แบบวันเนี้ยแบบพอน้องแบบคุยอะไรเงี้ยแล้วบอกอะแบบเชื่อไหมต้องแบบมันเหมือนมันแบบมันสบายไปแบบ ไม่รู้หรอกอะไรจะเกิดขึ้นอีกอะแต่ตอนเนี้ยกูรู้สึกว่ากูมีความสุขมาก ขอบคุณแบบขอบคุณมากๆจริงๆเพราะ4 วัน 5 วันที่ผ่านมาก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอน มันอยู่แต่กับความเครียดความกดดันแบบพี่ๆนักข่าวเขาก็ต้องทำงานเขาอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่สามารถพูดอะไรได้ก็เลยอยากจะมาขอบคุณทีมสารวัตร
ไม่นะไม่ได้บอก นั่นแหละ
แจ๊ะแล้วก็ขอบคุณผู้การจ๋อทีมสืบทุกท่านขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ
ขอบคุณครับ
จากใจเลยจริงๆขอบคุณค่ะ
ครับ
ก็ อันเนี้ยก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆตามนี้ไปก่อนเพราะว่าจังก็ยังไม่รู้ว่าจังพูดอะไรได้บ้างหรือยังไม่ได้ตรงไหนเนาะเพื่อไม่มีความเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็เลยแบบมาอธิบายทีเดียวเพราะว่าเกรงใจพี่ๆนักข่าวไงเพราะไม่งั้นเดี๋ยวต้องโทร2 คน 3 คนอะไรอย่างเงี้ย ก็เดินหน้าต่อทำงานต่อ แบบ กล้าเดินออกไป ข้างนอกได้แบบไม่ต้องระแวงซ้ายหรือขวา แล้วก็ดีใจตรงนี้เหมือนกัน
มันก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วทุกวันที่มันเดินก็ไม่เห็นมีอะไร
ไม่แจ๊ก็คือคนอย่างแจ๊ดอะคือทำได้ไงแต่ในความรู้สึกของแจงอะ จังเป็นโรคอะไรแบบเนี้ยเธอเข้าใจปะ
เขาทำ
เธอ ทุกคนอะบอกได้หมดว่าเข้มแข็ง ทุกมึงต้องเข้มแข็งไม่มีใครทำอะไรแต่ในความรู้สึกอะ คนเรามันถึงไม่เหมือนกันไง เข้าใจไหมคนเราอ่อนแอได้ท้อแท้ได้ไม่จำเป็นต้องมาแสดงว่าเข้มแข็งตลอด แหละ ก็แค่นั้นแหละ
ก็ขอบคุณแล้วกันนะครับก็ ถ้าเป็นเรื่องข่าวเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีแล้วกันอาจจะไม่ได้สัมภาษณ์ หรืออะไรนะใครผมไม่ได้รับสายขอโทษด้วยเพราะผมก็ กำลังวุ่นกับร้านใน JPK Store ด้วย นะครับเราตอนนี้ลูกค้าก็ค่อนข้างมากสยามซอย3ชั้น2นะครับข้างล่างเป็นร้านสูทนะฮะแล้วก็เดินอ้อมข้างหลังร้านสยามสแควร์ซอย3ชั้น2นะข้างล่างเป็นร้านสูทแล้วก็ ตอนนี้ผมวุ่นมากเลยไม่มีเวลามาเพื่อปลอบนักข่าวเลยเพราะว่ากระเป๋า ออกมา3สีสีน้ำเงิน สีเหลืองสีดำแล้วก็มีเสื้อ เต็มเลยเยอะเอาของมาลงใหม่มากเลยก็เลยไม่ได้มีเวลาไปทำอะไรนั้นตรงนั้นนะครับเข้าร้านอย่างเดียว นะฮะก็ตามนี้ขอบคุณที่รักและเมตตาขอบคุณที่เป็นห่วงขอบคุณจากใจจริงขอบคุณ ทุกอย่างจริงสำหรับคนที่เป็นห่วงจริงและรักจริงๆนะ ใครที่ปั่นๆอะไรก็
มีเยอะมาก
มือแต่มือเนี้ยไม่ได้ไหว้เขานะผมไหว้เฉพาะคนที่ เมตตาและรักผมใครที่ไม่ได้อะไรผมไม่ได้ไหว้คุณนะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แค่นั้นครับ JBK Store ซอย3ชั้น2นะฮะ เนี่ยมาเลยอย่าเราปิดร้านแล้ว ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็เสื้อนี้นะ ทำหมดละ แกลงไปนิ่งร้าน
ขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้ขอบคุณ ร้าน <laughs> ขายขำ มันก็แบบ มันก็ต้องรีแลกซ์หน่อยอะไรเงี้ย เนาะโอเคทุกคน บ๊ายบาย กดออกยังไง กดออกยังไงอ่ะโอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนที่